อืม ทอดหมูหอมๆจ้า กินทอดหมูกินข้าวแรงกับทอดหมู อือหือกลิ่นหอมกลิ่นมะนาวหอมชื่นใจทอดหมู
ดู
นี่กินข้าวแรงพี่น้อง
ก็สี่โมงกว่า
กินข้าวตั้งแต่สี่โมงนี่ล่ะ
ห้าโมง
สี่โมงกว่า
บ่ายสาม
ยังว่าทันได้หาโมงอยู่
อ๋อ
นี่
สี่โมงครึ่งกินข้าวตอนสี่โมงครึ่งมาแม่
อันไหน อันไหน
เออ กินตะเว้นนั่นล่ะ กินแล้วก็แล้ว
อันไหนปิกาจู
นี่ดูนี่
อืม กินแล้วก็แล้ว กินข้าว
ปิกาจูอันไหนของอาย
กินข้าวแรง
อย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมันอย่าไปสนใจมันดูได้มันบอกมันอะไรปิกาจู
เออเอากินข้าวเที่ยว กินข้าวลูก กินข้าวสโนกินข้าวเร็ว อืมคำใหญ่ๆคุณซุปน้ำใหม่ฝีมือเจ้ากินหลายๆแม่ <laughs> สมกับเจ้าไปหาอย่างผัก
บักเขือบักเขือ
อันนี้
อัน
อหย่าง
ค่ะ
นี้อหย่าง
หอม
นี้
อ่าคือว่าบักเขือ
ฮะ ยุงกัดนะสิ
ใหญ่รถกัด
มดกัดคือ
เปิดเกมอ่ะ
บอกโคตรเจ็บบอกเอากินในเบิ้งดูอันนั้น
อหย่าง
ย่านี่อ่ะนี่อ่ะ
อหย่างบัดทม
อ่ะเอาอัน กัดกินคำใหญ่ๆให้เบิ้งดูเอาตุ้ยเลย ตุ้ยคำใหญ่ๆเออไม่เอาแก้วมาด้วยเหรอคะ
อัน เหนือคำใหญ่ๆล่ะ
หนูไม่ได้กินข้าวไหม
อืมโนกินผักครั้งแรก อืม กินกับอะไร อืมโนกินผักครั้งแรกค่ะ อืม กินกับหมู อ่ะพี่บุ๊บทีเดียวอ่ะทำยังไง อืมเจ๊ะเจ๊ะอืม
อ
อืมแซ่บืแซ่บ
ม
หวานจริง
อืมหวานจริงอืมกิน
พร้อม
อืมจะโดนกินผักครั้งแรกแม่
อืม
ป๊าดพูดอ่ะ
อืมแค่มัน
เออแช่งจมูก อืมอืม
อืม แซ่บ
ต้องรู้จ๋าอะไรเลย
ปกติปกติสโนว์ไม่กินผักนะคะ อืม
เดี๋ยวน้องลองชิม